วันนั้นถึงวันนี้หลายปีแต่น้ำใจท่านผู้ชมยังไม่เสื่อมคลายเมตตาสงสารเป็นแรงใจกับพระเอกคนนี้ครับพระเอกหนุ่มแห่งเมืองชัยนาทกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญเสียงปรบมือสักครั้งดังๆครับเป็นแรงใจให้กับกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญ ฝากไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ๆทยอยออกสู่สายตาบรรดาท่านผู้ชมครับ พร้อมทั้งรายการทางทีวี ที่มีอยู่ต่อเนื่อง ละครก็ช่วงนี้ อีกไม่นานก็เราก็จะได้พบกับละครกันบ้างนะฮะช่วงนี้ยังอยู่ในระหว่างอยู่นะครับ ฝากไว้ด้วยกับวงเทวันคอมโบนะครับนำโดยกุ้งสุธิราชวงศ์เทวันที่เลขาวงเทวัน ติดต่อได้นะครับ วันที่สิบสองนี้เจอกันที่ งาน ทอดกฐินสามัคคีที่วัดวิหารทองวันที่สิบสองนะครับพบกันกับวงเทวันคอมโบ ใครต้องการอยากจะเหมารอบก็ติดต่อกับทีมงานได้เลยนะครับรอบละหนึ่งร้อยบาทบัตรละหนึ่งร้อยจะยกเล่มก็ได้ ฝากไว้ด้วยนะครับติดตามไปด้วยมดเงินนะ ออกรอบที่สอง ขอบคุณด้อมลุงจุ้งด้วยนะฮะที่ ติดตามให้กำลังแรงใจกับการแสดงทุกครั้งทุกที่ที่เราทำการแสดง
เวลา หมุนวน จนมาถึงร้อยวัน เพื่อคนสำคัญมีค่า นางฟ้าคนดี วิรดา ต้องมาจากลา อะไร ขอบคุณเหลือเกินที่เคยเดินข้างกัน ด้วยความผูกพันน้องพี่ จะจดจำไว้ ในชีวิตทุกวันโลกนี้ ความหมาย วิวงเทวันอยู่บนชั้นเทวา คิดถึง วิรดา เสียดาย ผมชื่อเสน่ห์ลูกแม่น้อยนา อีกน้องนานา เจ้าสนอง ชอบเมาหัวโด ถือโลยาดองเห็นหน้าไอ้น้องแล้วมันอาย เป็นลูกไม่แลแม่ ไม่รัก ต้องคิดหนัก คราวนี้ สิ่งที่ทำได้ แม่ไม่ใยดี ไรซึ่งศักดิ์ศรี สดใส มันเศร้าในสวง ดวงอักเสบ คิดแล้วมันเจ็บ ฟังใจ
เจ้าของรถสี่กไก่จอจานแปดห้าศูนย์หนึ่งกรุงเทพไปขยับรถด้วยนะครับ
ออกจากประกาศรถขยับเลย
รถ
เออ
พูดถึงฉัน
รถหมดเงินหรือเปล่า
ไม่ใช่
เสน่ห์ ลูกของ
คุณนายน้อยนา
แม่ฉันแม่น้อยหนาทุกวันนี้อยู่กันสามคนแม่ลูก
รับรางวัลก่อนครับ
และเจ้าของรถเจ็ดกไก่นอนเอ็นห้าเจ็ดสี่สาม กรุงเทพไปขยับรถด้วยรถหมดเงินหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ รถกูเยอะจังวะ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณ แฟนๆขอบคุณชาวด้อมหนึ่งจุ้งนะขอบคุณอาจารย์เต้นะครับขอบคุณมากครับ
นะครับจากหลากหลายสถานที่เลย ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอให้ได้รวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณประแดงบริการด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรขอเวลารับรางวัลสักสองชั่วโมงนะ
โอ้ยนานไปหัวหน้า โอ้นานไป อ๋อครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
คุณประแดงขอบคุณครับ
นะครับจากหลากหลายสถานที่เลยนะครับที่เดินทางให้กำลังใจวันนี้นะครับมากันแต่เช้าเลย นะครับ มากันแต่เช้าเลยที่มาร่วมทำบุญกันนะครับบางคนก็นั่งหลับกันไปแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ
ถึงฉันจะเป็นลูกคนโต
เออ
แต่ก็ไม่เคยได้รับความรักจากแม่
เฮ้ย
เหมือนกับลูก คนสุดท้องก็คือ ไอ้สนอง วันๆเราแต่กินเหล้าเมายา
อืม
แต่แม่ก็ยังรักแม่ก็ยังห่วง ผิดกับฉัน
ทำไมไอ้เสน่ห์
ฉันทำงานทุกวันหามรุ่งหามค่ำนำเงินมาจุนเจือภายในบ้านให้มีกินมีใช้ แต่กลับถูกไอ้สนองวันๆเมามาก็มาขอเงินใช้
เป็นเวลาเดียวกับสลวยนั้นเดินทาง
ก็มึงเป็นพี่คนโตนี่
ไม่เคยคิด
มาหาเจ้า
หว่า
ทำการ
เสน่ห์
จะ
ทำงาน
เพื่อขอความรักจาก
คิดมากทำไมเล่า
เย็นๆหน่อยสิ
พี่ชาย
เย็นๆหน่อยสิ วันนี้บรรยากาศดี
คิดแล้วบางทีมันก็น้อยใจแม่นะ
ท้องทุ่งนา
เออไม่ต้องไปน้อยใจแม่เขารักลูกเท่ากันอยู่แล้ว
ตื่นเต้น อุ้ยขอบคุณนะคะ
คิดมาก
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
ไหนดีคะเดี๋ยว
นี่
ยังไงเอ๊ะทำตา
ขออนุญาตนะคะ
นั่งดูให้รางวัลกันยังไงซะฮึ
ขอบคุณนะคะ เวทีสูงไปหน่อย
ครับ
อ่ะ
นะครับ
ขอบคุณที่นำรางวัล
ติดดีๆนะเดี๋ยวโดนหัวนั่นหัวอะไร
หัว
หัวใจโอ้โหนึกว่าหัวไอ้นั่น
อือฮึ
เอาแม่ใครจะให้ก็รีบให้นะคะยกมือฉายไฟบริการถึงที่ค่ะ
ทำไมเล่า
เดี๋ยวลงไปเลยเนี่ย
เฮ้ย หักครึ่งท่อนแล้วเน็ต
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับที่มอบให้กับน้องเนตรประกายเพชร
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ นะครับก็ หัวหน้าเดินรับรางวัลเหนื่อยหน้าดูเลยเนาะ
ค่ะ
เหนื่อยแค่นี้ทนได้
ทนได้ด้วย
นี่มาถึงแล้ว ยังไงนี่ไงนี่ไงที่เก่าเวลาเดิมโอ้โห บ้านพี่เสน่ห์เขาเรียกเลยเรียกเลยคนรักฉันนะฉันแอบชอบมานานแล้วล่ะเฮ้ยแอบแอบดูเขาอ่ะเขาหล่อมากเลยนะยังไงเออโดยเฉพาะในหลังกระท่อมเนี่ยทำไมอ่ะไปแอบดูเขาอาบน้ำมาโอ้โห สลวยสลวยถามไปสิซิกแพคเนี่ยโอ้โห เป็นมัดๆเลย แล้วข้างล่างข้างล่างเป็นพวงเลย ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
เออเรียกเลยเรียก
ไอ้เน่
ฮะ
ไหนมันบอกว่าบ้านมึงจนไง
ทำไม
ทำไมมึงเรียกกะหรี่มาถึงหน้าบ้านเลยเหรอ
บ้าไม่ใช่กะลีไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวลองเรียกดูก่อนเรียกเลยเออ
เออ ไอ้เน่มาเรื่องแล้ว
อะไร
หัน
เสน่ห์
เสียงอีกามาร้องแถวนี้เว้ย
นี่สลวย
อีกาเลยจะมาบินแถวบ้านกูวะ
ส
หนังก็ติ๊กยิงแม่งเลย
ทำยังไงดีเรียกคงไม่ได้ยินน่ะเรียกอย่างนี้เขาจะไม่ได้ยินได้ยังไงนี่เรียกเขาหน่อยสิ
อยากเรียกเลยลองเรียกดู
แต่เนี่ย
ไอ้เน่ เสียงพ่อมึงมา
เฮ้ย
เดี๋ยว
จริงเหรอวะ
พ่อน้อยโหน่งมึงมา
พ่อกูตายไปแล้วนะ
เดี๋ยว
ฮ ฮะ
พ่อกูตายไปแล้ว
ไม่แน่อาจจะไปเข้าสิงใครมาก็ได้
เดี๋ยวพี่ เราเรียกยังไงเขาจะได้ยินเราเราอีกเที่ยวสิ
ได้เลยเชียง
อันนี้
ไอ้นี่
เฮ้ยคือเฮ้ยมึงฟังดีๆมึงฟังดีๆว่าไอ้พวกหมวกกันน็อกเปล่าวะ
เออเพื่อนเรียก
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้พวกมาเกี่ยวเข้าดีดแน่เลยกูว่าเนี่ย
นะ พี่เสน่ห์พี่เสน่ห์ค่ะ พี่เสน่ห์ พี่เสน่ห์ เรียกเลยเรียกเลย พี่อยู่ที่ไหนอะจ๊ะ
และไอ้เน่มึงเคยเห็นไหม
โอ๊ย ถ้ามันเดินไปเดินมาเงี้ยทั้งวันมันก็หาไม่เจอหรอก
มึงเคยเห็นไหมไอ้เน่
อะไร
คนแบบนี้เขาเรียกว่าคนตอแหลไปทั่ว
ไม่ใครออก
<laughs> มึงนี่พูดไปเรื่อยเปื่อย
เอานี่เรื่องจริง
เออไปว่าเขา
อ้าวไม่มีใครออกมาต้อนรับไงที่บ้านไม่มีคนหรือไง
เอาทำไมมีคนจะสร้างมาหาพ่อมึงเลย ใครวะ
โอ้ย
เรียกบ้านกู
เฮ้ย
เอาเหรอบ้านกู
เรียกไม่ออกเนี่ยเข้าไปเลยเรียกออกเดี๋ยวกูพังกระท่อมแม่งเลย Baby baby
เอา แล้ว
baby baby ไอ้ baby เห็นไหมเห็นไหมมึงเห็นไหมเนี่ย
เรียกเบ
หล่อฮะ
อย่านะอย่านะกูไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะ
เฮ้ย
อุ้ยพี่โก้
อะไร
น้องนุ่งคิดอะไรอ่ะ
น้องนุ่งน้องนุ่งไม่คิดอยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดน้องไม่นุ่งอ่ะ
เออ
เอา
ฮะ
หมายถึงเอาถ้าน้องไม่นุ่งก็ให้มันเป็นนุ่งซะ
อ๋อ
แหม
อ๋ออ้าวนี่คือตกกระจาย
พี่เน่ พี่เสน่ห์จ๋า แหมทำไมเจอหน้าชัดทีไรทำหน้าบูดหน้าเบี้ยวไปแล้วนักหนาเนี่ยพี่
อะไรมีอะไรว่ามาที่ฉลวย
เออ ฮะ
เออ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่อสลวย
อ๋อสลวย
ฉันฉันฉันหลวยนั่นผูกเปล่า
แหม
ถ้าฉลวยเนี่ยเพื่อนกันเฉลียว
เออแหมฉันเองอะสลวยจำไม่ได้ยังไงล่ะ
ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะสลวย
อืมนะมีนามสกุลด้วยนะ
สลวย เหรอ
นามสกุลอะไรอ่ะ
คงควรคอย
ฮะ
เอ้า
นามสกุลเธอนะ
จำหนูไม่ได้เหรอสลวยคงควรคอย
สลวย
จ้ะ
คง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 
สลวย คง
ใช่ ตอนตอนเราเรียนหนังสือด้วยกันน่ะครูครูเรียกอ่ะ
ทำไมเหนื่อยจังวะ สลวยคงควรคอย
เออ
เฮ้ยนามสกุลคล้องกันเลย
อ๋อ
ของอะไรเหรอ
เออ
ฉันชื่อไอ้เสือก
นามสกุล
ปีปากแป้ง
เฮ้ยแต่ว่านี่พี่จะเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้ว
ชื่อเดิมก็ดีอยู่แล้ว
ชื่ออะไร
พี่โค้กแข็งป่วยใช่ไหมล่ะ
กูว่าเน็ต
ไปเปลี่ยน
นี่จะไป
ทำไม
ชื่อมาแน่ๆเลย
กันใหญ่แล้วเนี่ย
เออ
เรานี่จะมาลำดับญาติอะไรกันตอนนี้
จ๋า
นี่แม่สลวย
จ๋า
คงควรคอย อย่ามายุ่งอะไรกับพี่เสน่ห์หิ้วหีบหนีเลย
เฮ้ย นามสกุลหิ้วหีบหนี
ใช่นามสกุลพ่อ
หีบนี้ โอ้โห
เดี๋ยว
กูอยากกูอยากเปิดหีบดูจังเลยเนี่ย
พ่อนามสกุลนี้
โอ้สู้อีนั่นก็ไม่ได้นะนามสกุล
อะไร
หีบหอม หอมมาก
ฮะ
หอมมากมึงลองดมไหมล่ะ
กูไม่เอากูไม่เชื่อ
เอาเหรอมึงไม่เชื่อมึงต้องดมเออ
เออไม่ลงเหม็น
นี่ นี่มาถึงบ้านพี่เนี่ยมาทำไม
พี่จ๋า คือ เอ ฉันน่ะรวบรวมความกล้าฉันอยากจะมาถามพี่เสน่ห์อ่ะ
อืม
คือเราคนบ้านเดียวกันเนาะ
อืม
ฉันก็มาหาพี่ทุกวันพี่ก็คงจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างอะเนาะ
อะไรอ่ะพี่ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมันเปลี่ยนแปลงบ้างเจอทุกวันทุกวันไหนไหนดูหน่อยสิล่ะอะไร
เออ
หมาย
เอากูก็อยากจะรู้ว่าอะไรมันเปลี่ยนแปลงบ้าง
พี่
อย่างอื่นเยอะแยะหน้าตาเปลี่ยนแปลง
พี่ว่า พี่ว่าสลวยเนี่ยสวยไหมจ๊ะ
อ๋อสลวยก็สวยอยู่แล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเขาชมกูสวย เออแล้วแล้วสลวยอ่ะใหญ่หรือยังอ่ะ
มันมันไม่ใหญ่มันออกไปทางบวมมาเฮ้ย
ฮะ ตรงไหนอ่ะ
หมายถึงตัวใหญ่หรือยัง
อ๋อตัวใหญ่แล้ว
เนี่ยพี่คิดไปถึงไหนน่ะ
ก็ ก็สลวยก็โตเป็นสาวแล้วไงก็ตัวใหญ่แล้ว
ใช่ ใช่ วัยรุ่นไงพูดรักๆหน่อย
เออ อืม
อืมแล้ว แล้วสลวยพอจะมีไอ้นั่นได้ปะ
เดี๋ยว
จะมีอะไรนะ มีไอ้นั่นเหรอ
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวบอกนะสลวยมีเหมือนพี่อ่ะ
เอ้ย
สลวยมีไม่ได้หรอกไอ้นั่นอ่ะ
ไอ้ฉันน่ะไม่เหมือนละแต่อีคนนู้นน่ะไม่แน่
อ้าวสลวย
เราชื่อเสนียด
พ่อมึงไม่ใช่เหรอ อีหนึ่งขนาดมึงแต่งชุดลิเกนี่นะ
ฮะ
หน้ามึงแก่กว่าพ่อแสวงอีกนะ
เฮ้ยเล่นดีๆพอแสวงเขาดูอยู่
ตัวเขาเลยตัวเสน่ห์นะ
นี่มีอะไรก็ว่ามา
คือเอาตรงๆไม่อ้อมไม่อ้อมค้อมเลยคือฉันสลวยเนี่ยรักพี่เสน่ห์จ้ะ รักมาก
รักพี่
ชอบ รักมากเลย
นี่ สลวย
จ๋า
เราเป็นคนบ้านเดียวกัน
ก็คนบ้านเดียวกันเนี่ยเป็นไงอ่ะ
คนบ้านเดียวกันเห็นหน้ากันทุกวันจะมารักกันมันเป็นไปไม่ได้หรอก
เป็นไปได้สิทำไมจะเป็นไม่ได้ล่ะก็จะอยากมีผัว
ใช่ เออ
เฮ้ย เราคนชัยนาทเหมือนกันนะ
กับคนใช้หน้าเนี่ยแหละไม่ต้องไกลแล้วใกล้ๆนั่นแหละ
เออ
ทำไมมันด่ากันไม่เจ็บไง ไม่เอา
เอาคนไปบ้าน
พี่ไม่ยุ่งพี่ไม่ยุ่งด้วยหรอก
รับรักฉันหน่อยนะ
พี่รักด้วยไม่ได้
จะรักหรือไม่รัก
พี่มีรักเดียวคือแม่ พี่รักแม่คนเดียวเท่านั้น
โอ้ยรักอะไรแม่ล่ะแม่อยู่ไม่นานเดี๋ยวแก่ตาย
นี่หมายถึงใคร
<laughs> ไม่ใช่ไม่เขียวนะจ๊ะหนูรักแม่มากๆเลยนะ
ติดตามชมครับ
ในเรื่องที่โอ้โห จะเลี้ยวทำไมล่ะ
ใจหายแวบเลยกู
นี่
เฮ้ยหาเรื่องตกงานซะไงกู
พี่รักคนเดียวคือแม่พี่คนอื่นพี่ไม่สนหรอก
จะยอมหรือไม่ยอม
จะมายอมอะไรล่ะพี่ไม่ยอม
ถ้าไม่ยอมนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เครื่องติด
เฮ้ยมันไปดูแผ่นไหนมาวะ
เริ่มมีอาการแล้วล่ะ
ถ้าไม่ยอมฉันปังนะ
ไม่นะ ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
งองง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 งูมาเข้าฟันดูทั้งงูได้ยินเสียง
เฮ้ย
ดังดังดังเลื้อยเลื้อย
เสน่ห์ระวัง
สิอยากมีผู้เคียงรีบได้มาเข้าฝัน โบราณท่านว่าเอาไว้เอามือฝันใจจะได้เจอเนื้อคู่ หนูรออะไร ว้ายตายแล้ว โอ๊ย
ไอ้เสน่ห์ปัดไปดิ
อะไร
มึงปัดไปทางอื่นดิ
ทำไม
มึงเขามาลงมาทางกูเนี่ย
มึงดูมึงซะก่อน
น่าเกลียด
ทำไมมึงมึงมึงบนไว้ไม่ให้ฝนตกหรือไง
ถ้าไม่ได้อีตัวเนี้ยตกเลยนะมึง
แหมสีแดงลายลูกไม้เลยเชียว
เออแล้วแล้วตัวนี้กูชอบ
นี่ถามจริงมึงไป
บ้าแล้วจิต
มึงไปเผลอใส่กางเกงในแม่ยายมาแล้วไงเนี่ย
ไม่ใช่
หนูรอมาหลายฤดูไม่เห็นน้องเห็นคู่มาเข้าฝัน
ไอ้เสน่ห์ไล่ไป
ไม่เอา
มาทั้งปีจะเสือกจะมีก็ยิ่งดีจะเกิด กิน
ไม่
หัวใจทุกคืน
อย่ามายั่วนะ
มายืนอยู่บนไม้คาน
บอกเขาไม่ชอบไม่ชอบไง
ก็รอมองมองดูเนี่ยเขาก็ดูก็ดูเสียเสีย
สนุกจังเลย
อย่ามา
ไม่อยาก
ไม่เอา
ได้ไหม ไม่อยากมีเพียงรีบเลยมาเข้าฝัน
อย่ามายุ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
น้องเน็ตยั่วกุ้งสุธิราชจะทนไหวไหม
ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบ
เล่นใหญ่เลย
บอกว่าไม่ชอบไง
เฮ้ย
บอกให้หยุดเดี๋ยวนี้นะ
สงสัยไม่ชอบเพลงนี้อ่ะ
ไม่ชอบเปลี่ยนเพลง
เขาชอบเพลงอะไรอ่ะ
เขาชอบเพลงแบบว่ามันมัน มันมันมันแนวอ่อยๆหน่อยอะ
แนวแนวอ่อยๆแล้ว
เออเออเออ
เอาเอาแบบอ่อยๆใช่ไหม
เอออ่อยๆเลย
จะหนีไปไหนแล้วหนีไปไหนแล้ว มันแน่นอกต้องยกออก จะได้ไร
เน็ตเน็ต
เพลงอะไรแล้ว
ไม่ใช่เพลงนี้ก็ไม่ได้เพลงนี้คนที่ร้องได้คือหน้าอกเขาต้องใหญ่ๆตูมๆเออเหมือนอีหนึ่งนู่นหน้าอกใหญ่ๆเน็ตเน็ตร้องจะร้องเพลงนี้ต้อง
เออ นี่ นี่หนูหนูอุตส่าห์โกยตั้งแต่ตะปอม
ไม่ได้ต้องแปลงเนื้อนิดนึง
ต้องแปลงต้องแปลง
ร้องได้แต่ต้องแปลงเนื้อ
แล้วต้องร้องยังไงล่ะพี่
ไม่มีอก ให้ยกออกอกเล็กอย่างนี้ไปเอ็นฮีซะเจอหยอก
แม่ ไอ้นี่นี่
ต้องแปลงหน่อยแปลงนิดเดียว
โอ้ย สะเทือนไปหมดจับสิจับสิจับสิ พูดอย่างนี้นะพี่ไม่สน จับสิที่ไม่ต้องเอามือ
ไอ้เสน่ห์อย่าไปจับ
ให้จับพี่พี่ หนูไม่รักไม่ต้องกลัว ให้จับชัวจับในชีวิตนี้
จ้ะ
ให้ พี่พี่ รับรองว่าไม่มีปัญหา เด่นดีเด่นเด่นดี
ไหวไหม
พูดอย่างนี้เด่นดีนะนะ เด่นดีเรียกว่าพี่จ๋า เรียกว่าพี่จับแล้ว หนูไม่รัก หมูเด้ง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 เอาไปใหญ่แล้วกู
กำลังเพลิน
โอเค
บอกให้บอกให้ พูดไม่รู้เรื่อง
ก็ยังไม่ชอบอยู่ดี
ไม่ยอมใช่ไหม
บอกไม่ยอมไง
เอวดีเชียว
ไม่ยอมงั้นปั้มเลย
สลวยไม่ฟังด้วย
มา เขาปั้ม
เฮ้ย
อ่อยหลายกระบวนท่าและเสน่ห์นะยังไม่รักสักที
อ้าวเฮ้
สลวยต้องการอยากจะได้เสน่ห์เป็นเมีย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สลวยอยากจะได้เสน่ห์เป็นผัวเต็มทีเจ้าสนองมาขวางไว้
เฮ้ยหยุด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 
พอแล้ว
โอ๊ย
เดี๋ยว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 
ช่วยด้วย
เฮ้ยคุยกันก่อน
ช่วยด้วย ไอ้เนี่ยกระโปรงหลุด
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เฮ้ย
หลุดหมดแล้วเว้ย
หมดแล้วหลุดแล้ว
ทีนี้เลยแย่งกันเชียว
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่คิงพี่คิง
เดี๋ยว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 
เล่นอะไรอะเกรงใจนู่นด้วยนู่นนู่น
เดี๋ยวพี่
เขามองอยู่
เมื่อกี้นี่เสียงอะไรมันมันอะไรมันทิ่มทิ่มไม่รู้ก็ไม่ได้
อะไรทีมเน็ตล่ะ
อะไรที่
พกอะไรมาเนี่ยฮะพี่
อ่ะลองดูดิ
ไม่ได้แค่สัมผัสก็ยังดี
เรานี่ทุกช็อตเลยเนาะ
แต่แต่แต่คนนู้นเตรียมตัวแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาอะไรลูกพี่
มันจะหลุดว่ะ
เฮ้ย
โอ๊ย
ก็ปล่อยให้มันหลุดไปเลย
ตายรุ่นนี้ไม่มีให้ล้างเลยไง
เน็กยานะเน็กยานะ
ฮะ
รุ่นเนี้ยไวไวไว
อ๋อ ไหนหยอกเล่นล้างหน่อย
อาศัยมันเรียบร้อยไม่อายผีสางเลยทำอะไรกันเนี่ยฮะ
แหมช่วยใส่ไหมล่ะ
ไม่ต้อง เออ เดี๋ยวมันตีหน้าแตกหมด
เออ
เออ